ทุกคนเราอยู่ที่ไหนรู้ไหมเมืองสองแควข้าวต้มจ้ะทุกคน ข้าวต้มสิบบาทอร่อยมากทุกคนจ๋า อันนี้โค้กค่ะทุกคนโค้ก ต้มสิบบาทอร่อยมากอยู่หน้ารถไฟเลยนะฮะทุกคนจ๋าพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวชนะเลิศอีกแล้วใช่ไหม หกสิบสามแชมป์แล้วใช่ไหมสมัยอ่ะ อืมหอมอร่อยทุกคน ร้อนๆนะกระเพาะต้องการความร้อนทุกคนจ๋า อืม เดี๋ยวใส่น้ำส้มเพิ่ม น้ำส้มแบบเนี้ยแต่ที่นี่เขาขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะร้านโจ๊กตรงเนี้ยสิบบาททุกคน กินแบบคล้ายๆกับรองท้องอะฮะมื้อค่ำๆไม่ต้องกินเยอะทุกคนจ๋า มื้อค่ำไม่ต้องกินเยอะฮะ โอเคใช่ไหม อ่า จ้ะวันนี้ดวลเพลงชิงทุนน้องต้นข้าวเอาเพลงลำไยมาร้องเหรอเสียงใสใสคนก็ชอบไปหมดแหละตอนเนี้ย ใช่ไหมคนมันชอบอ่ะอืมยังไงมันก็ชอบอ่ะทุกคน แต่เสียงเขาน้องก็แบบว่าร้องเพลงไหนก็เพราะใช่ไหมล่ะ อืม อืมอร่อยมากเลยทุกคนจ้ะเคยตักออกมาแล้วเจอแมงสาบอ่ะทุกคน ตอนนั้นจำได้ไปกินที่ศิริราชอะฮะเป็น ข้าวขาหมูหรือไงนี่แหละ ตักตักมาแมงสาบเป็นตัวเลยค่ะอยู่ในพริกน้ำส้ม อืม สิบบาททุกคน อร่อยมากค่ะ อืม เลิศ ก็ เห็นคลิปพี่ตั๊กแตนใช่ไหมเขาก็เอ็นดูน้องต้นข้าว พี่ตั๊กแตนเขาก็แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วไงเขาก็แบบเอ็นดูเด็กไง และเพลงเขาก็อยู่เหนือ ความขัดแย้งก็ไม่มานั่งอิจฉาเด็กไง เพลงเขาตั้งกี่เพลงดังเป็นสิบสิบเพลงทุกคนจ้ะ ถูกไหมเพลงเขาอ่ะเพลงครูสลาแต่งให้เขาตั้งหลายเพลงอ่ะ อืม เดี๋ยวครูสลาก็คงแต่งให้ เอ่อต้นข้าวแนวแบบ ลูกทุ่งภาคกลางลูกทุ่งที่แบบไม่จำเป็นต้องหมอลำซิ่งใช่ไหมล่ะ อืม ส่วนเรื่องคดีความ ใครจะดำเนินคดีนั่นคือข่าวแบบปล่อยเข้าไปค่ะ เราไม่โดนก็พอแล้วค่ะทุกคนเพราะเราไม่ไปด่าใครไงฮะเราแค่พูดกลางๆลอยๆสวยๆถูกไหมเรามีแต่ตักเตือน ใช่ไหมล่ะให้ยอมรับความจริง อืมอร่อยมาก ก็เห็นมีคนชื่อสำราญน่ะ ที่มาเม้นต์นะจ๊ะ ชื่อเหมือนพ่อพี่พึ่งไหมพี่พ่อพี่พึ่งชื่ออะไร แม่ชื่อเล็ก ป้าเล็ก พ่อชื่อสำราญไหมพ่อพี่พี่พึ่งอ่ะพุ่มพวงอ่ะ ที่เขามาเม้น ชื่อเหมือนพ่อพี่พึ่งเลย ถ้าชื่อสำราญอ่ะนะ ที่เขามาบอกว่า อวยจนไม่ลืมหูลืมตาเขาบอกตายแล้วเขาหาว่าเราอวยจนไม่ลืมหูลืมตา อืม นั่งกินอยู่ไม่มีรถพุ่งเข้ามานะจ๊ะ อืม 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 อร่อยมากคุณผู้ชม อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่าหาว่าอวดนะฮะ ไม่ได้อวดนะจ๊ะ กินโจ๊กสิบบาท คุณภาพมากๆเนี่ย นี่นี่มันจะเข้ามาทางนี้ไหม อืม ทุกคนอย่าหาว่าเราเกาะกระแส ความดังของน้องต้นข้าวไม่มีใครว่าหรอกถูกไหม แล้วแต่ใจของเราฮะ เอออยู่ที่ใจเราว่าจะปรารถนาอะไร อืม ใครจะว่าไงก็เรื่องของเขาฮะ เราก็ปกป้องคนดีไว้ก่อนปกป้องประเทศชาติ อืม นะเรื่องเขมรใครยังเฉยอยู่นี่แสดงว่าใช้ไม่ได้แล้วนะทุกคน เขมรนี่แรงมากนะมันจะคุบประเทศแล้วนะจ๊ะเธอเธอจะมานั่งร้องรำทำเพลงเกี่ยวหญ้าอยู่ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องช่วยกันออกมาจ้ะ ประเทศชาติจะอยู่ยังไง จำได้ไหมเราเคยพูดเรื่องเขมรอยู่คลิปหนึ่งอะคลิปสองคลิปให้ทุกคนสามัคคีกันไม่อวย คนชั่วไม่เข้าข้างคนผิด มันมีคนมาเม้นบอกว่า อย่ามาสร้างความแตกแยกให้กับน้องต้นข้าวแฟนคลับน้องต้นข้าวเอาอีสัตว์ อืมกูสร้างความแตกแยกตรงไหนกูบอกให้สามัคคีกันรักชาติ เออด่ามันไปแล้วฮะแล้วก็บล็อกมันไปด้วยนะคอมเมนต์นะ สัตว์ มึงจะมาเป็น เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวมึงก็ต้องมีคุณภาพคำว่าคุณภาพไม่ได้หมายถึงว่า ไปมงไปเม้นอะไรเลอะเทอะอย่างเดียวนะฮะต้องรักชาติด้วยจ้ะ เออไม่ใช่มาร้องรำทำเพลงไปวันๆไม่ได้อะทุกคน อืมอร่อยมาก ให้กำลังใจนะใครที่โดนฟ้องร้องดำเนินคดี จากสายเลือดพี่พึ่งก็ ให้กำลังใจอ่ะสู้ๆ โอเคนะ อืม ก็ไปอธิบายต่อหน้าศาลว่า เราอ่ะ ไม่ได้เคยทำผิดอาญาใดๆรอลงอาญาสักสองวันพออะไรเงี้ยโอเคไหมไม่ได้คอขาดบาดตาย อืม ไม่เคยทำผิดโอเคไหม ขอให้ศาลรอลงอาญา ถ้าอยู่นอกคุกสองวันพออะไรประมาณนี้ฮะ ไม่ต้องไปกลัวฮะ ไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงถึงขั้นเป็นอาญาแผ่นดินถูกไหมฮะ ใช่ เขาเรียกว่าทำผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ วิจารณ์โดยสุจริตอะไรก็ว่าไป แต่อย่าไปใช้ความอะไรที่แบบว่า ให้เขาอาฆาตมาตร้ายเราอ่ะ เข้าใจใช่ไหม อืม อร่อยมะ ใช้คำสร้างสรรค์ทีหลังอ่ะเวลาไปเม้นต์อ่ะ เขาเรียกว่าหลอกด่าเธอเข้าใจไหมอย่าไปด่าตรงๆ อารมณ์ประมาณนั้น แต่อย่างที่บอกแหละ คนที่เป็น เอฟ ซี ของน้องอ่ะ ก็ต้องมีวิจารณญาณที่ดี แล้วเราไม่รู้ว่า เอฟ ซี ปลอม เอฟ ซี จริงเป็น ยู เอฟ โอ หรืออะไรยังไง ก็ต้องดูกันไปนะเพราะมันมีคนไม่หวังดีปลอมตัวเข้ามาทำไปเม้นให้คนเสียหายให้น้องก็เสียหายไง เหมือนกับเจตนาเอามาปั่นว่าเป็นสาเหตุมาจากน้องต้นข้าว ไม่ดูแล เอฟ ซี ทำไมมี เอฟ ซี เป็นแบบนี้มึงสังเกตไหม มันจะมีบางคนเป็นแบบนั้นไง อืม อร่อยมากทุกคน อืม ไม่ไหวแล้วอร่อยจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่นะ มาดูกันเดี๋ยวจะไปตามติดว่าน้องต้นข้าวไปเป็นยังไงยังมีใครไปซุกซนที่ไหนบ้าง นะครับ อืม ฟังดูเพลินๆอ่ะ ใครดูคลิปเรา จนจบขอให้มีความสุขความเจริญนะทุกคนจ๋า นะเพราะช่องนี้มีแต่สิ่งดีๆนะบอกต่อสิ่งดีๆที่ไหนอร่อยที่ไหนแซ่บ โอเคไหมล่ะ อืม แล้วก็ให้กำลังใจคนดี นะฮะให้กำลังใจน้องต้นข้าวต่อไปแล้วก็ เอฟ ซี ก็ไม่ทิ้งกันเนาะติดตามช่องนี้กันไปนะทุกคนนะ ช่องนี้จะไม่เหมือนใครครับทุกคนจ้า อืม เดี๋ยวเจอกันครับทุกคนอร่อยมากทุกคน